สวัสดีค่ะ วันนี้หม่อมจะมารีวิวเกี่ยวกับหนังสือของ Marketing You สอนยิงแอด ยิงยังไงให้ปัง ให้มีลูกค้า แคปชั่นดีมากค่ะ สอนดีเหมือนเราเหมือนจับมือเราทำ ทีแรกก็ลองสั่งไป นี่สั่งห้าเล่ม สั่งหนังสือห้าบริษัท มีของ Marketing You สอนดีมากค่ะ เข้าใจง่าย เรียนง่าย เหมือนจับมือเราทำ เหมือนเรียนกับทีมตัวต่อตัว แต่ในหนังสือให้ข้อมูลดีมาก ชัดเจน ไม่ซับซ้อน เรียนแบบง่ายๆ ไม่เข้าใจตรงไหนเปิดหนังสือถาม และบริการหลังการขายดีมากนะคะ น้องๆทีมงานตามเอาใจใส่ดูแล พี่ไม่เข้าใจตรงไหนหรือเปล่าคะ พี่ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนพี่โทรถามนะคะ พี่ทักถามนะคะ น้องบริการหลังการขายดีมากค่ะ หนังสือของ Marketing You อยากให้ลองใช้นะคะ ดีจริงๆ ใครที่ยิงแอดไม่เป็น หรือมือใหม่เพิ่งหัดทำ ก็สามารถมาเรียนได้หรือสั่งหนังสือได้กับของ Marketing You นะคะ